ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสำคัญนะครับของการดมยาสลบนะครับในการผ่าตัดยุบโหนกตัดกรามกันนะครับสวัสดีครับผมคุณหมอฮังนะครับคุณหมอนิรันดร์ภูริศรีพงศ์นะครับเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านปรับโครงหน้าครับโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซครับผมก็สำหรับเรื่องของการดมยาสลบนะครับในงานปรับโครงหน้านะครับก็เป็นวิธีการระงับความเจ็บปวดนะครับขณะผ่าตัดนะครับของคุณหมอนะครับซึ่งการดมยาสลบเนี่ยมีความสำคัญนะครับเพื่อที่ว่าขณะที่ผ่าตัดเนี่ยคนไข้จะไม่รู้สึกตัวนะครับแล้วก็จะสามารถทำช่วยในการลดความเจ็บปวดของคนไข้ได้นะครับแล้วก็ทำให้การผ่าตัดเป็นไปตามแผนการรักษาของคุณหมอได้นะครับโดยที่การดมยาสลบนะครับควรปฏิบัตินะครับในโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานนะครับอยู่ภายใต้การควบคุมนะครับของคุณหมอเฉพาะทางวิสัญญีแพทย์นะครับแล้วก็ส่วนของวิสัญญีพยาบาลนะครับเพื่อให้การดมยาสลบมีความปลอดภัยครับผมก็สำหรับโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับก็จะมีคุณหมอวิสัญญีแพทย์แล้วก็พยาบาลนะครับดูแลคนไข้แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับทั้งมีการดูแลทั้งก่อนนะครับแล้วก็หลังจากที่ดมยาสลบนะครับฉะนั้นค่อนข้างมั่นใจได้เลยนะครับว่าความปลอดภัยนะครับของเรานั้นมีความปลอดภัยที่สูงมากนะครับในระดับของโรงพยาบาลครับผม